วัสดีครับอยู่กับผมนะครับร้านท็อปแมนก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน ก็ทุกครั้งที่ผมได้ของเนี่ย ผมจะ unbox แบบนี้ตลอดนะครับนี้มาจากผลสามชัยสงขลานะครับพี่ชเวงนะครับพี่ชเวงก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็น collector Panerai ตัวยงเลยนะ รอบนี้พี่ชเวงบอกว่าท็อปพี่อยากได้แพม112อ่ะแต่ผมมี359อยู่ ส่งมาเลยป่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน ก็ทุกครั้งบอกข้อดีของทางไปรษณีย์อีกรอบนึงนะครับเวลาที่เราซื้อนะครับ แบบมีประกันเนี่ยไม่ว่าจะกี่หมื่นนะ20,000 50,000 30,000เนี่ยเขาจะให้เราเซ็น ชื่อรอบกล่องทั้งหมดซึ่งนี่สำคัญมากเพราะมันเป็นการระบุว่าเฮ้ยกล่องนี้ไม่เคยถูกกรีดเลย ถูกกรีดครั้งแรกด้วยมือลูกค้า และก่อนที่จะถึงมือท็อปเนี่ยไปรษณีย์จะโทรมานะครับเหมือนที่เราซื้อของเข้าไปแหละแต่ถ้าเราไม่อยู่หรือไม่มีประชาชนของเรานะครับ ของจะไม่สามารถส่งให้ได้ ซึ่ง security มากป้องกันการแบบเฮ้ยของหายได้อย่างดีมากเลยนะแพ็คมาอย่างนี้ปลอดภัยนะ การไปรษณีย์ไทยตอนนี้ใช้ policy ก็คือ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกปลอดภัยที่สุด นาฬิกานะครับก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เนาะก็ตัวบวกของคุณภาพนาฬิกาผ่านครับ ท็อปแมนนะครับก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ช้อปปิ้งกันนะครับ ทั้งผ่านออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับ ให้เลือกสรรนาฬิกาเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวส่งไป3ที่นะหาดใหญ่นะครับชลบุรีแล้วก็ในเมืองนะครับ อันนี้จะนั่ง VIP ไปนะ เป็น 112 ของครบนะครับ แต่ว่าเอาไปแค่พวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้กล่องเขาไม่เอานะครับ ก็จะแพ็คให้อย่างดีนะส่วนอันนี้ก็คือมีลูกค้าอยากได้สายเพิ่มก็สั่งกับเรา